10 อันดับฉากแตกหนึ่งสวยพี่สวยนักเตะแข้งสายฟ้าเนี่ยมันมีเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าผมเอามาแค่10 อันดับพอก็แล้วกันเดี๋ยวมันมีอันดับไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะไป <laughs> อันดับ10เนี่ยก็ได้แก่การที่คาบายาม่าแล้วก็ตัวละครอย่างโทโกะเนี่ยที่อยู่ในทีมในมงทั้งคู่นะที่เขาทั้งคู่เนี่ยได้ทำการใช้ท่าไม้ตายคู่กันอย่างกระแพงมหากาฬ The Tower <laughs> คือเวลามึงใช้คู่กันนี่ที่อีกฝ่ายยิงประตูมาเนี่ยว่าจะเป็นทีมโรงเรียนเอเรียยิงมากี่ทีมกี่ครั้งเนี่ยก็จะได้ว่าเจอคู่เนี้ยตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งคาบายาม่าที่ใช้กระแพงมหากาฬ แล้วก็โทโกะเนี่ยก็แบบ แล้วทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้ท่าไม้ตายนี้เนี่ยคู่กันเพื่อที่จะบล็อกลูกบอลเอาไว้ หยุดไว้หยุดไว้หยุดไว้หยุดไม่อยู่โอ้หยุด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 ปาก <laughs> ไอเฮียแตกคู่เลยคือเวลาแบบเจอท่าไม้ตายหนักๆนี่คือไม่สามารถอยู่ได้สักครั้งหนึ่งแต่ว่ามันก็ช่วยทีมได้เยอะเหมือนกันนะสำหรับสองคนนี้นะที่ทั้งเขาทั้งคู่เนี่ยได้ใช้ท่าไม้ตายหยุดลูกบอลเอาไว้ทั้งคู่เลยแล้วก็ทำให้เอนโดเนี่ยบางทีก็สามารถเซฟได้ง่ายบ้างหรือไม่ก็เซฟไม่ได้บ้างเหมือนกันแต่ว่าทั้งคู่นี้เนี่ยแตกเรียบร้อย <laughs> แตกคู่กันตลอดเลยสำหรับสองคนนี้อันดับ9เนี่ยก็ได้แก่ฉากในตำนานของโกจินะที่เขาเนี่ยได้เตะบอลอัดเพื่อนร่วมทีมเป็นครั้งแรก <laughs> ก็คือในเกมนั้นเนี่ยที่ไรมงปะทะกับทีมเดียโกคุนะในรอบฟุตบอลฟอนเทียซึ่งเอนโดในตอนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยได้คิดอะไรอยู่ในหัวไว้ตลอดเวลาเลยเหมือนแบบ คังเอยาม่าเนี่ยมาเป่าหูเอนโดว่า ถ้าคิโดแพ้เนี่ยนะแพ้ไรมงเนี่ยคิโดกับน้องสาวเนี่ยจะไม่ได้เจอหน้ากันอีกแล้วและเอนโดเนี่ยก็แบบว่าเครียดขึ้นสมองเลยกูจะทำไงดีวะเนี่ยกูจะยอมแพ้กับมันอย่างนั้นเหรอไอ้แว่นนั่นน่ะ <laughs> แต่ว่าโกเอนจิที่เขาเนี่ยเฝ้าดูอาการเอนโดมาตั้งแต่ต้นเกมยันจนถึงช่วงหนึ่งของกลางเกมก็กลายเป็นว่าโกเอนจิเนี่ยเริ่มที่จะไม่สบอารมณ์กับเอนโดแล้วแล้วมันมีจังหวะนึงที่เอนโดเนี่ยเขาก็ได้โดนยิงประตูมาแล้วแต่ว่าโดมอนเนี่ยได้เอาหน้าไปรับลูกเตะของเทลคุมาได้อย่างง่ายดายถึงแม้ว่าตัวโดมอนเนี่ยจะต้องถูกหามออกไปข้างนอกก็ตามไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลยปากเอือแล้วจู่ๆเนี่ยโกจิที่ไปเก็บบอลจากข้างสนามเนี่ยเขาก็ตะโกนเรียกเอนโดและเอนโดก็แบบเฮ้ยปากเรียบร้อยนี่ไงอัคคีสารตันหัวเต็มหน้าเลยตะบันเต็มข้อเอนโดนี่เรียกได้ว่าปลิวไปไกลเลยเฟือ โอ้ยโกจิทำอะไรเนี่ยแล้วโกจิก็บอกว่าเอ้ยมึงอย่าไปคิดมากได้ไหมนี่มันไม่ใช่เรื่องของมึงมันเป็นเรื่องของคิโดมึงจะแพ้อะไรไม่แพ้นี่มันก็เรื่องของมันแต่ว่าเราต้องชนะนะแล้วเอนโดเนี่ยก็ได้ว่าคิดออกเลยเมื่อเจอลูกเตะได้สติของโกจิเข้าไปก็กลายเป็นว่าเอนโดเนี่ยก็สามารถปล่อยท่าไม้ตายใหม่อย่างหมัดดินระเบิดออกมาต่อยบอลรัวๆปุ๊บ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 ไอ้เหี้ยโกจิมึงเตะกูเอานี่กูขอลงที่ลูกบอลก็แล้วกัน <laughs> แล้วก็สามารถเซฟประตูไปได้อันดับที่8เนี่ยก็เป็นตัวเดซามที่มันหลอกให้หย่าแล้วก็จากไป <laughs> นี่อันนี้เลยในตอนที่เรมงเจอกับทีมของเอฟซิลอนไข่ซึ่งตัวเดซามเนี่ยเขาก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่คลั่งไคล้ในตัวฟูบุคิชิโร่มากเวลาที่เขาเห็นฟูบุคิชิโร่ในจิตของอาซึยะเนี่ยก็แบบว่าเขาเนี่ยเลือดร้อนเหลือเกินแบบเจอฟูบุคิทีนี่คือแกต้องยิงประตูมาที่ฉันฉันจะรับเอาไว้เอง ยิงมันเยอะๆเลยแล้วจิตของอาซึยะในตัวฟูบุคิเนี่ยมันก็เดือดพล่านออกมาแบบน้อยไอเดซามมึงไอคนเลวเดี๋ยวเจอกูและเขาเนี่ยก็พยายามระดมยิงเอเทอร์บิสซาร์ลูกเตะในตำนานที่ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่เข้าสักดอกเลยปาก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 เดซามก็ใช้ดิวสปโช เอาเฮียเอาสว่านเนี่ยมาทะลุลูกบอลเนี่ยลูกบอลไม่เป็นเฮียเลย <laughs> แล้วพอนั่นเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช้ wormhole บ้างใช้ดิวสมัชเชอร์บ้างจนสุดท้ายเนี่ยฟุบุคิที่ยิงไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ยก็จะได้ว่าต้องเจอกับเหตุการณ์ที่สะเทือนจิตใจเขาอย่างมากเลยด้วยการที่เดซามเนี่ยก็รับลูกเอเทอร์บิสซาร์ได้ด้วยมือเปล่า <laughs> ฟูบุคินี่ถึงขั้นแบบว่าช็อกเลย ไม่จริงนะแล้วเดซานก็บอกว่า <laughs> แกน่ะมันจะเป็นอีกแล้วแล้วฟูบุคินี่ก็บอกว่าช็อกเลยแบบช็อกหนักมากผม อะไรกันเนอะไม่จะเป็นนั่นเหรอเราเน่ะ ทั้งในฐานะฟูบุคิชิโร่และก็ในฐานะอาซึยะ นี่เราเป็นอะไรกันนะกระจกแตกเลยสัตว์ปาก <laughs> แล้วก็ทำให้ฟูบุคิชิโร่ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าลงไปนั่งกองกับพื้นเลย แล้วก็โดนลากตัวไปนั่งอยู่ข้างสนามอย่างกับคนจิตตก สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่สะเทือนใจแล้วก็ทำให้ฟูบุคิของเราเนี่ยถึงขั้นแบบว่าแตกหนึ่งเลยอันดับที่7นะฮะก็คือโทบิทากะของเราคนเดิมที่เป็นนักเลงหัวไม้ <laughs> มาเมื่อตั้งแต่อดีต <laughs> ก็คือมันจะมีฉากหนึ่งที่พวกเอนโดเนี่ยไปเจอกับพวกนักเลง แล้วโทบิทากะของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีแบบพลังในการเตะต่อยตีกับกุ้ยอะไรเนี่ยแบบคือเขาเนี่ยเป็นอันธพาลอันดับหนึ่งเลยในตอนนั้นแล้วแบบว่าเขามีคนนี้เนี่ยที่ใครก็ไม่รู้จักแม่งแล้วเขาเนี่ยก็ได้มาปะทะคารมกันเฮ้ยมึงอะอย่ายุ่งกับทีมกูได้ไหมอะฮะนี่เหรอทีมของแกน่ะไอ้โทบิทากะ ไหนมาดูหน่อยซิว่าพวกแกถ้าเจ็บตัวไปสักคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วทีนี้โทบิทากะของเราเนี่ยก็ได้ว่าโอ้โหทำตาเขม็นเลยแบบเฮ้ยอย่ายุ่งกับทีมกูนะและเขาเนี่ยก็ทำการใช้ส้นตีนเนี่ยเตะอัดแม่งทีละคนทีละคนเลยปากปาก โอ้ยไปก่อนนะมึงกูไปก่อนแล้วบ๊ายบาย แล้วโทบิทากะเนี่ยก็แบบว่า กระจอกอันดับ6เนี่ยนะก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าอาจจะเจอความทารุณกรรมสำหรับคนกับสัตว์สิ่งของ <laughs> ก็คือไอ้เจ้าตอนที่เป็นทีมชินเทโคเจอกับทีมไรมงในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า ตัวละครอย่างเกนดะเนี่ยที่เป็นผู้รักษาประตูของทีมเทคุตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะเจอกับท่าไม้ตายลูกหนึ่งที่เป็นท่าไม้ตายอะไรนะมันชื่อนะเพนกวินจักรพรรดิที่2ท่าไม้ตายนี่แหละเขาเนี่ยที่เห็นท่าไม้ตายนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ายิ้มแฉ่งเลย <laughs> เจอกูหน่อยละกันเป็นเพนกวินเหรอนี่มันเจอกูนี่เขาก็เลยทำการเอามือเนี่ยปล่อยออกมาทำท่าอย่างกับปล่อยแบบ คาเมคาเมค่าพลังขึ้นเต่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี Stand ของเสือดำออกมาแล้วเขาเนี่ยก็จะตะโกนคำว่า Beast Fang ทีนี้เนี่ยก็ไอเสือดำตัวนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเอามาคำราม <laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาเสือดำเนี่ยออกมางับตัวตัวเองปากแต่ว่าบอลเนี่ยถูกเซฟไม่ได้ว่ะ ยิงไม่เข้ากันเหรอ แล้วทีนี้เกนดาเนี่ยก็แบบว่า ลงไปคุกเข่าเลย เสือดำแม่งกัดตูดกูชิบหายแล้วกลายเป็นว่าเขาเนี่ยก็เจ็บตัวเลย <laughs> จนคิโดเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยมึงอย่าใช้ท่านั้นดิวะพวกเราอย่าให้มันใช้ท่านั้นได้นะแล้วทีนี้เนี่ยเกนดาเนี่ยก็ยังลุกไม่ขึ้นอยู่ดีเพราะว่าเจ็บตูดเกินเจอเสือดำกัดตูดเข้าให้ไงนี่ไงล่ะมึงใช้ท่าต้องห้าม <laughs> เจ็บตูดเลยใช่ไหมอันดับที่5เนี่ยก็เหมือนจะเป็นท่าไม้ตายที่ลูกหนึ่งที่เราเคยเห็นกันแต่ว่ามันผมแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็หายไปเลยไม่เคยได้ใช้อีกทีนึงคือใช้ครั้งสุดท้ายนี่คือข้อเท้ามึงแตกตัวเราท่าไม้ตายไวเวอร์บิสลาดนะฮะโอ้โหอันนี้เนี่ยเป็นท่าไม้ตายประจำตัวของซูเมโอกะแล้วก็ฟูบุคิชิโร่ในนักเตะแข้งสายฟ้าภาคแรกเลยซึ่งไอเกมนี้เนี่ยมันก็เกิดจากตอนที่ทีมเทโคคุเจอกับทีมไรมงในตอนนั้นแล้วฟูบุคิกับซูเมโอกะเนี่ยก็ประสานงานกันโดยที่ซูเมโอกะเนี่ยก็จะได้ไวเบิร์นแคชออกมาก่อนเตะทำให้เกนดะเนี่ยงงไปกาดตาแตกแล้วฟูบุคิชิโร่เนี่ยก็ไล่เอทโนบิสซาเนี่ยใส่ประตูของเกนดะไปทำให้ท่าไม้ตายนี้เนี่ยแล้วก็เป็นท่าไม้ตายใหม่เกิดคู่กันมาในตอนที่มาฝึกซ้อมกันเนี่ยก็เหมือนว่าเขาจะทั้งคู่นะก็จะซ้อมกันไปเรื่อยๆก็จะเป็นซูเมโอกะเนี่ยที่ซ้อมท่าไม้ตายนี้กับฟูบุคิแบบยับๆเลยยิงอัดประตูไอหัวแหลมคนนี้ที่เขาเนี่ยก็มีอะไรเหี้ยอะไรไม่รู้แปะอยู่บนหัวแล้วมันจะมีช็อตหนึ่งที่ซูเมโอกะเนี่ยก็เรียกได้ว่าง้างท่าไม้ตายออกมาแล้วไปเลยฟูบุคิโชว์พลังของเราให้มันดูหน่อยแล้วทีนี้เนี่ยซูเมโอกะเนี่ยก็จะไล่ท่าไม้ตายออกมาไวเวิร์นมังกรขึ้นมาแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยซูเมโอกะก็จะง้างตีเหมือนตะกายเลยไวเวิร์นปากไอ้เหี้ยข้อเท้าพังเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเตะทีนี้ข้อเท้าแตกเลยนะคือแบบซูเมโอกะเนี่ยว่า ปากปากปากไอ้เหี้ยลงไปนอนกองกับพื้นเลยแล้วก็เจ็บข้อเท้าเหลือเกินแล้วก็เรียกได้ว่าทำให้เขาเนี่ยต้องออกจากทีมไรมงไปเลยเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเขาคือก็ไม่รู้ว่าเจ็บมาจากไหนนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูแล้วกันสำหรับอันดับ4เนี่ยก็เป็นฉากหนึ่งที่ อาจจะเป็นการแบบว่ามีเรื่องปะทะนิดหน่อยนะฮะในเกมซึ่งเป็นตัวของคุสกะคนนี้ที่เขาเนี่ยได้อยู่ทีมอินาซึมะเจแปนในรุ่นของเทนมะหรือว่าในภาคโกไกซี่ซึ่งไอเกมแรกที่เขาต้องเจอบททดสอบเนี่ยระหว่างทีมอินาซึมะเจแปนเจอกับทีมเทโคคุของคิโดพี่เว่นคนนี้ของเราซึ่งตัวคุสกะเนี่ยเขาก็เลี้ยงบอลอยู่นะแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็โดนแย่งบอลไปง่ายๆเลยโดนลุม3คนกลายเป็นว่าไอ้พวกนั้นน่ะก็ไปบอกว่า แกมันกระจอกอ่ะมึงมันอ่อนหัดเกินไปอ่ะแล้วพอนั่นเนี่ยคุสกะของเราเนี่ยด้วยที่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ชอบคำดูถูกแบบนี้เขาก็เลย <laughs> หันมาหงุดหงิดแม่งเลยจิกหงุดเงี้ยวมากแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้มึงว่าโกรธแอชใช่ไหม <laughs> ได้เลยมึงเจอสีหน้ากูแบบนี้หน่อย <laughs> แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็วิ่งเข้าไปอัดทั้ง3คนนี่ปากโอ้โหเหี้ยตะกี้ triple kill เลยเก็บ3เลยสิหมายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เรียกได้ว่าโดนเป่าฟาวปี ไอ้เหี้ยแล้วเทโคคุนี่ก็แบบว่าโอ้ลุกไม่ขึ้นเลยโอ้ย แม่งโดนเก็บ3เลยชิบหาย triple kill เลยนะสำหรับคุสกะของเราก็ทุกคนเนี่ยก็แบบว่างงแดกเลยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยไปต่อยเขาทำไมแล้วก็ทำให้อินาซึมะเจแปนเนี่ยก็เจอกับความชิบหาย อันดับ3เนี่ยก็เป็นฉากที่อาจจะเป็นการที่เล่นแบบว่าเล่นรุนแรงมากเลยนะคือแบบตั้งใจในข้อเท้าเน้นๆเลยสำหรับอันนี้นะฮะก็คือฟูโดอากิโอของเราโอ้โหเอาเฮ้ยฟูโดเล่นแรงตรงไหนกันนี่เดี๋ยวมึงดูฉากนี้ก่อน <laughs> ว่ามันแรงแค่ไหนนี่ก็จะเป็นฉากที่ทั้งสเมโอกะแล้วก็ฟูบุคิชิโร่ของเราเนี่ยก็ได้ยิงท่าไม้ตายไว้บนวิสาดอัดประตูของเกนดะไปได้แล้วก็ทำให้ตีเสมอ หลังจากนั้นเนี่ยฟูโดก็บอกว่ายอมไม่ได้แล้วมึงพวกมึงเล่นคู่กันแบบนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยฟูโดก็จะวิ่งมาพร้อมกับว่าเอาไปเก <laughs> สไลด์มาตะไกลเลยแล้วสเมโอกะที่เล่นบอลมาอยู่เนี่ยก็บอกว่า เอาไอ้ประตูเถอะแล้วก็โดนเข้าไปปากโอ้โหแล้วสเมโอกะก็บอกว่า ปากปากไอ้เหี้ยโอ้ยเอ้ยข้อเท้ากู ดิ้นไปดิ้นมาเลยแม่งแบบว่าสเมโอกะกูนี่แบบดิ้นเอาดิ้นเอาฟูโดก็บอกว่าโอ้ขอโทษทีขอโทษทีนึกว่าแค่นี้จะหลบไม่พ้นน่ะ <laughs> ยี่นี่มึงตั้งใจกวนตีนด้วยนะ skinhead สีชมพูกูนี่แบบว่าโอ้ย <laughs> แม่งเอ้ยเพราะมึงเลยทำให้กูเนี่ยไปเจ็บอีกตอนต่อไปสำหรับวันนี้เนี่ยก็ฟูโดเนี่ยก็โดนใบเหลืองไปด้วยนะคือมึงเล่นขนาดนี้ยังไม่โดนใบแดงเลยนะไอ้เฮียนักเตะแค่สายฟ้าอันนี้มึงแบบว่ามึงไม่มีใบเหลืองมาทำไมเนี่ย <laughs> เอาไว้แค่ชูเฉยๆแล้วก็หรือบางทีก็เก็บใส่กระเป๋าแล้วไม่เอาออกมาชูสำหรับคนที่เล่นแรงแบบนี้เนี่ยก็ต้องโดนใบเหลืองใบแดงกันบ้างเลยนะ อันดับ2นะครับก็จะเป็นท่าไม้ตายท่าหนึ่งที่เตะทีนี่คือแบบว่ามีพลัง Impact ที่รุนแรงกับร่างกายอย่างมากสำหรับท่าไม้ตายนี่เลยนี่ตัวของซาคุมะที่เขาเนี่ยได้ใช้ท่าไม้ตายเพนกวินจักรพรรดิ ทีหนึ่ง <laughs> คือท่าไม้ตายนี้เนี่ยมันเป็นท่าไม้ตายต้องห้ามของประจำทีมเทโกคุเลยนะที่ซาคุมะของเราในตอนนั้นเนี่ยก็ได้เจอกับทีมในมงแล้วคิโดที่เห็นอาการแบบนี้ของซาคุมะที่แบบว่าโรคจิตหือขึ้นคอเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้บอกว่าซาคุมะอย่านะซาคุมะแล้วซาคุมะเนี่ยก็บอกว่า <laughs> คิโดมึงรู้เสร็จแล้วว่ากูเป็นใครอ่ะแต่ทีนี้เขาก็เป่านกหวีดออกมาวิววิดแล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีเพนกวิน5ตัวสีแดงออกมาจากนรกผุดขึ้นมาจากดินแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเพนกวินเนี่ยบินขึ้นไปลอยฟ้าเลยฟิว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 แล้วก็จะซาคุมะก็จะง้างเท้ามาพร้อมกันแล้วเพนกวินเนี่ยก็จะพุ่งมางับขาซาคุมะทีละตัวเลยป้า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 แบบงับแห่เพนกวินมันชอบงับคุณ <laughs> ไอสัตว์เอ้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยซาคุมะก็ตะโกนบอกว่า เอาไปเลยเพนกวินจากพาร์ตี้หนึ่งของฉันแล้วทีนี้เขาก็ยิงอัดทำให้เอนโดเนี่ยตรงตะข่ายไปเลยคือ แตกหนึ่งไอสัตว์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอนโดก็เจ็บตัวด้วยและสคุมะเนี่ยก็เจ็บตัวเหมือนกันแล้วคิโดเนี่ยก็มาห้ามนะแต่ว่าสคุมะเนี่ยเขาก็ไปฟังว่าแล้วเขาเนี่ยก็ทำการสแปมท่าไม้ตายนี้เนี่ยไปประมาณ 2-3 ครั้งได้ เพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่ง ปาก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยการที่เขาได้ใช้ท่าไม้ตายนี้เป็นรอบสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ย กระดูกกรอบทั้งตัวเลย แล้วก็ทีนี้เนี่ยสคุมะก็จะลงไปนอนกองกับพื้นเลยสลบไปเลย แล้วคิโดเนี่ยก็แบบกูบอกมึงแล้วไงว่ามึงอย่าใช้อ่ะเป็นไงล่ะมึงหลังจากนั้นเนี่ยคิโดก็มาส่งซาคุมะเข้าโรงพยาบาลอันดับหนึ่งแล้วนะ สำหรับอันดับนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็น ใครนะแล้วก็เป็น เหตุการณ์แบบไหนท่าไม้ตายอะไรหรือว่าใครกันที่ทำให้เขาเนี่ยแตกหนึ่งได้นี่เลยผมบอกเลยว่าเป็นท่าไม้ตายที่เกิดมาจากตัวละครตัวหนึ่งในภาคโกโคโนสโตน <laughs> ท่าไม้ตายนี่โคตรปั่นเลยสำหรับไอ้เจ้านี่นะฮะนี่ล่าตามชื่อเดี๋ยวกูจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวก่อนนี่เอจิโนโอบังกูโออะไรสักอย่างหนึ่งท่าไม้ตายที่เป็นร่างอวตารประจำตัวของเมกาเอนโดในตอนที่ทีมของโรนัลโด02กำลังเจอกับวิกฤตเลยเมื่อเจอกับ2คนนี้ที่เป็นคู่รักของทีมกิลที่กำลังใช้ร่างอวตารยิงท่าไม้ตายใส่พวก ทีมนี้นะแล้วเมกาเอนโดเนี่ยเขาก็ได้ใช้ท่าไม้ตายร่างอวตารตัวนี้เอจิโนโอบังกูโอ หลังจากนั้นก็จะมีหุ่นยนต์เนี่ย spawn ออกมาโป ประกอบร่างออกมาเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะโอ้โหร่างตาแบบว่าเหมือนกับราชามากแล้วทีนี้เนี่ยไอ้สองคนนี้ผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการใช้ร่างอวตารเนี่ยเตะประตูคู่กันเลยป้างแล้วทีนี้เนี่ยก็เป็นตัวของเมกาเอนโดเนี่ยที่เขาเนี่ยจะใช้ปืนที่เป็นปากกาแล้วก็จะมี Gatling เนี่ยอยู่ข้างๆมือซ้ายแล้วเขาเนี่ยก็ทำการ Gatling มายิงรัวๆเลยปุ๊บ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 โอ้ยเยียนรัวชิบหายเลยสัตว์ <laughs> เรื่องรัวจาก Gatling บูมแล้วทีนี้เนี่ยเมกาเอนโดเนี่ยก็เซฟอย่างสุดแรงเลย ป้าโอ้ยเหี้ยเอ้ยระเบิดเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแตกหนึ่งมันละมึงสำหรับการใช้ท่าไม้ตายเอจิโนบังกูโอ นบโอบังกูโอเนี่ยเจอกับร่างอวตารของไอ้สองผัวเมียคู่นี้เนี่ยแล้วเมกาเอโดเนี่ยก็บอกว่าระเบิดต่อหน้าทุกคนเลยทำให้เขาเนี่ยเหลือแต่ผ้าคลุมสีแดงแล้วก็ควันขโมง <laughs> ไอ้เหี้ยหายไปเลยไอ้สัตว์เอ้ยร่างอวตารใช้ร่างอวตารตัวนี้ทีหรือขั้นแบบว่าระเบิดเลย <laughs> เซฟประตูจนตัวแตกอ่ะชิคกิดเอาละกันไงล่ะไม่ติดอันดับนี้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว <laughs> ตูมแตกหนึ่งเลยนะสำหรับเมกาเอนโดของเราโอ้น่าสงสารเกินก็ขอจบไปแบบนี้เลยแล้วกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับ10อันดับฉากแตกหนึ่งสวยพี่สวยนะนักเตะแข้งสายฟ้านะ <laughs> คืออันดับหนึ่งนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นที่หนึ่งเท่านั้นมันเป็น the best ที่สุดแล้วในบรรดาฉากทั้งหมดอันนี้ที่ผมยกมานะก็ใครที่คิดเห็นว่าอย่างไรชอบไม่ชอบหรือว่ามีฉากไหนที่คุณคิดว่าประทับใจหรือแบบแตกหนึ่งสวยพี่สวยที่เด่นกว่าที่ผมยกมาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะแล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยคลิปไหนจะมาเป็นคลิปต่อไปก็อย่าลืมนะกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยก็แล้วกันและใครที่อยากจะสนับสนุนผมในทุกช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Super Chat หรือว่าจะ Donate Tip Me อันนี้ก็สามารถ Donate เข้ามากันได้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยไปละบ๊ายบายสวัสดีทุกคนวู้ฮู้ตูมแตกหนึ่ง